เดือนหนึ่งนี้อาตมาอ่านหมดแปดสิบเล่ม สามเดือนอาตมาอ่านสามรอบ สามเดือนสามรอบ พระไตรปิฎกฉบับแปดสิบเล่ม
เดือนก็สิบเล่ม
เหรอ
ถ้าเก้าสิบเล่มเดือนก็สิบเล่มอะค่ะ
วันหนึ่ง เดือนหนึ่งแปดสิบเล่ม
อ๋อเดือนเดียวแปดสิบเล่ม <laughs> วันหนึ่งก็ ถ้าเก้าสิบเล่มก็ โอ้โหตายแล้ววันหนึ่งสิบเล่มเหรอไม่ได้ค่ะ
ของเราอาตมาทำงานเนี่ย ทำงานตั้งแต่หลวงปู่ตื่นจนกระทั่งหลวงปู่หลับ อาตมายังมีเวลาไปอ่านหนังสือ ก็คือไม่นอน ลงจากกุฏิหลวงปู่ก็เข้าตู้ เข้าห้องสมุด พอได้เวลาตั้งนาฬิกาไว้เลยได้เวลาที่จะมากุฏิหลวงปู่อีก ตอนกลางคืน ตีสามมากุฏิหลวงปู่อีก เที่ยงคืน อยู่เต็มนั่นจนถึงเที่ยงคืน สามชั่วโมงมีเวลาอ่านหนังสือสามชั่วโมง บางวันบางคืน เออบางคืนบางวันได้อ่านกลางวัน พอเวลาหลวงปู่ไม่อยู่ ก็ได้อ่านกลางวันฉันเสร็จแล้วก็ไปอ่านเลย มันนีให้พอ คิดแล้ว